สวัสดีครับ วันนี้ว่างก็เลยมาแนะนำเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดพุทธซ้อน วัดช้างให้นะครับ รุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ ห้าแปด นะครับ จากที่เคยอธิบายเหรียญเม็ดแตงไปแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาอธิบายเหรียญเสมาพุทธซ้อนเพิ่มเติมให้ผู้ที่ศรัทธาได้รับทราบนะครับ เหรียญแรกที่จะมาอธิบายวันนี้คือเหรียญทองแดงลมดำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญทองแดงลมดำจะสร้าง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ จะมีโค้ดทออยู่ตรงนี้นะครับ ทอทหารอยู่ข้างหลังเหรียญนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มากับกล่อง เขียนว่าหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เนื้อทองแดงลมดำรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ ห้าแปด เนื้อต่อมาก็คือเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แล้วก็โค้ดทอจะจอกอยู่ตอกอยู่ตรงนี้นะครับ ทอทหาร สร้างเท่ากับเหรียญทองแดงลมดำนะครับ ก็คือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อต่อมาเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ โค้ดทอจะอยู่ที่เดียวกัน ทอทหารอยู่ตรงนี้นะครับ เนื้ออัปปาก้าสร้าง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อต่อมาจะเป็นเนื้อนวโลหะ นวโลหะก็จะเป็นเนื้อที่ถือว่าเป็นการตอก run number เป็นเนื้อล่างเนื้อแรกๆนะครับ ที่ตอก run number โค้ดทอก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทอทหารอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเลข number จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ทุกเหรียญที่เป็นเนื้อนวโลหะ จะเป็นการ run number ทุกเหรียญนะครับ มาพร้อมกับกล่อง กล่องนี้คือจะเปลี่ยนไปตามนี้เลย ลักษณะก็ประมาณนี้แล้วเขียนเลขตามนี้นะครับ ให้ตรงกับหลังเหรียญนะครับ ก็คือจะตรงกันนวโลหะเนี่ยสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ต่อมาจะเป็นเนื้อนวโลหะหน้ากากเงินนะครับ ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็คือเนื้อเนี่ยเหรียญเนี่ยจะเป็นนวโลหะ แล้วก็มีหน้ากากของอาจารย์ทิมและหลวงปู่ทวดเนี่ยเป็นแปะเข้าไปอีกทีนึงนะครับ หูเหรียญจะไม่เจาะนะครับ หูเหรียญจะตัน โค้ดจะอยู่ตรงนี้เหมือนกันททหารนะครับ แล้วก็มีการรันเลขเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ มากับกล่อง กล่องเนี่ยจะมาพร้อมกล่องกระดาษอย่างนี้นะครับ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เหรียญเสมาพุทธซ้อน เนื้อนวโลหะหน้ากากเงินนะครับ รุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ ห้าแปด number ก็คือว่าจะตรงตามนี้เลยนะครับ อันนี้ผมอาจจะไม่ตรงนะ แต่ว่าอยากให้ทราบในรายละเอียดของเหรียญนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ โอ้ลืมไปครับ เนื้อนวโลหะหน้ากากเงินเนี่ยจะสร้างแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณ สองถึงสามพัน บาท แล้วแต่จะเช่าหากันได้นะครับ ก็วันนี้ผมเสนอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงจะมาอธิบายเนื้อเงินในรอบหน้าอีกทีนะครับ ยังไงอย่างที่บอกครับผมอยากทำเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงพ่อทวดที่ผมนับถือนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรเลย ก็ยินดีที่จะทำแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆรับทราบนะครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ